สวัสดีครับ คลิปนี้ไม่ได้จะมาขอตังค์บริจาคตังค์นะครับ แต่จะมาขอคำปรึกษานะครับ คือผมมีเพจเพจหนึ่งชื่อเพจว่ารับปรึกษาปัญหาคนไทยใหญ่ใช่ไหมครับ สักพักหนึ่งก็มีน้องคนหนึ่งเป็นคนไทยใหญ่ทักมาว่า พี่ครับผมขอปรึกษาหน่อย ขอคำปรึกษาหน่อย คือหนูอะท้องได้ 3 เดือน แต่ยังไม่มีบัตรอะไรเลย ตอนเนี้ยยังไม่ได้ไปฝากท้องที่โรงพยาบาลไหนเลย พี่ผมขอคำปรึกษาพี่หน่อยว่าหนูต้องทำยังไงนะครับ คือผมต้องเท้าความก่อนว่าน้องคนเนี้ยเขาเข้ามาทำงานในเมืองไทยได้สักพักหนึ่งละ แล้วทีนี้ก็เขาอ่านออกเขียนไทยได้หมดเนาะ อ่านออกเขียนไทยได้หมด แล้วก็บัตรเขาเนี่ย บัตรไอ้ตัวเก่าอ่ะมันหมดอายุไป แล้วตอนเนี้ยบัตรใหม่เนี่ย บัตรพาสปอร์ตใหม่เนี่ยกำลังไปลงทะเบียนอยู่ แต่ยังไม่ได้ถ่ายสักที ลงมาเกือบปีแล้ว น้องเขาบอกว่าลงมาเกือบปีแล้ว ลงทะเบียนมาได้เกือบปีแล้ว แต่ยังไม่ได้ถ่าย ยังไม่มีตัวแข็ง แล้วก็ไม่มีหลักฐานอะไร เพราะว่าอันเก่ามันหมดอายุไป แล้วทีนี้น้องเขาก็มาท้องในช่วงที่บัตรกำลังยื่นเรื่องอยู่ ก็คือท้องได้ 3 เดือนแล้ว เขาบอกว่าไม่ได้บอกใครเลย ไม่ได้บอกที่ทำงาน และไม่ได้บอกใคร แต่มาขอมาปรึกษาพี่ ก็คือตอนเนี้ยหนูมีทางเลือกอยู่สามทาง ก็คือหนึ่งเนี่ย หนูจะรับเลี้ยงเอง ก็คือดูแลเอง ถึงแม้ว่าจะไม่มีบัตร แต่ไม่รู้ว่าจะคลอดด้วยวิธีไหน น้องเขาก็กำลังกังวล ทางที่สองก็คือว่าไปทำแท้ง ไปทำแท้งเอาลูกออก ทางที่สามก็คือว่ามันมีคนที่พร้อมที่จะรับเลี้ยงตรงนี้ แต่คนที่เอาไปรับเลี้ยงนั่นนะเขาจะได้สิทธิ์เป็นพ่อแม่เต็มที่ คือหนูจะไม่มีสิทธิ์ยุ่งอะไรด้วยเลย พอลูกเกิดมาก็บอกเขาแล้วเขาจะเอาไปรับไปเลี้ยงทันทีเลยนะครับ มีอยู่สามทางเลือกนะครับ เขาก็บอกว่าหนูต้องเลือกทางไหน ซึ่งผมก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ผมก็เอามาวิเคราะห์แต่ละข้อว่าหนึ่งเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราหนึ่งเนี่ย พี่ไม่ค่อยจะแนะนำให้ทำแท้งเท่าไหร่ เพราะว่าการทำแท้งเนี่ย มันหนึ่งเนี่ยมันจะติดนิสัยเรา ถ้าสมมุติว่าเราจะไม่สู้เลย เราจะ เขาเรียกว่าอะไร เราจะไม่สู้งาน ก็คือว่าถ้าสมมติว่าท้องมาอีก เราก็จะทำแท้ง ท้องมาอีกก็เราจะทำแท้ง มันจะติดนิสัยไป หรือว่าทางฝั่งที่เป็นแฟนเราก็ ถ้าสมมติว่าเราเคยทำแท้งไปแล้วรอบหนึ่ง รอบที่สองเขาก็บอกว่า ก็ทำแท้งไปอีกสิ เขาจะไม่มีความรับผิดชอบในความเป็นพ่อนะครับ ก็คือน้องคนเนี้ยที่ท้องเนี่ยอายุ 19 ปี ก็คือผมว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เรื่องของมันเท่ากับว่าเราฆ่าคนคนหนึ่ง ทั้งที่เด็กในท้องอ่ะมันเป็นสายเลือดเรานะครับ อันนี้ทำแท้งนี้พี่บอกว่าจะไม่ทำก็ไม่ใช่ แต่ขอเป็นทางเลือกสุดท้ายได้ไหม ทางเลือกที่สองเนี่ย ที่ว่าจะมีคนรับไปเลี้ยงเนี่ย ก็คือให้คิดดูดีๆว่าลูกเราทั้งคนเราอุตส่าห์เกิดมาอุ้มท้องตั้ง 9 เดือนเนี่ย พอมันเกิดมาเราเอายื่นให้คนอื่น เราไปให้คนอื่นเลี้ยง เท่ากับว่าเป็นลูกของคนอื่น เราจะทนได้ไหมในความรู้สึกแบบนั้น ทั้งที่ ยังไงอะ มันเป็นเลือดเนื้อเราอะเนาะ เราจะทนได้ไหม เราจะรับได้ไหมหรือเปล่านะครับ ที่ลูกของเราต้องไปเป็นคนอื่นนะครับ อันนี้ทางที่สอง ผมไม่ใช่ว่าไม่แนะนำนะ แต่ให้คิดดู ให้ข้อคิด ข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่าคนสมัยเนี้ยที่เป็นแม่ม่ายแบบลูกติดเนี่ยมีตั้งเยอะที่แบบ ก็คือว่าถ้าสมมติว่าพ่อมันไม่รับผิดชอบอะไรเลย ไม่ช่วยอะไรได้เลยนะครับ ก็คือว่าน้องเขาไม่มีบัตรไง ฝ่ายชายก็ พ่อแม่ฝ่ายชายก็ค่อนข้างที่จะว่าจะไม่ขอรับผิดชอบหน้าที่ใดอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าฝ่ายชายพ่อเป็นคนไทย 100% นะครับ แล้วก็ทีนี้ก็น้องก็กังวลแล้วหนูจะไปคลอดที่ไหนนะครับ ซึ่งผมก็ให้คำตอบไม่ได้ข้อนี้ ผมก็ขอสอบถามไปว่าเคยมีกรณีแบบนี้ไหม แล้วน้องต้องไปคลอดที่ไหน น้องต้องไปคลอดได้ที่ไหน ที่ไม่มีบัตรก็สามารถคลอดได้เลยนะครับ ค่าใช้จ่ายสูงไหมนะครับ อันนี้ผมขอคำแนะนำจากทุกคนนะครับ นี่ขอคำแนะนำจริงๆนะครับ ผมจะได้ไปให้คำแนะนำแก่น้องเขาอีกต่อหนึ่งนะครับ เรื่องเข้ามาผิดกฎหมายอะไรเรา เรื่องอื่นๆนะเราไว้ก่อนเนาะ ตอนนี้เราเอาสิทธิมนุษยชนก่อน ก็คือว่าน้องเขาเนี่ยอุ้มท้องอายุแค่ 19 นะ มาปรึกษาผม ถ้าท่านผู้ชมคอมเมนต์เข้ามา ผมก็จะได้นำคำปรึกษา เอาคำชี้แจงเหล่านั้นนะไปบอกน้องเขาได้ว่าควรที่จะเลือกทางไหนนะครับ แล้วถ้าคลอดเนี่ยก็ควรที่จะไปคลอดโรงพยาบาลไหนนะครับ น้องเขาอยู่เชียงใหม่นะครับ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ ขอบคุณมากครับ